กราบนี่ธัมโม กราบธัมโม สังโฆ กราบสังโฆสาธุ สาธุ นั่งสมาธิให้น้องดูที่น้องจะได้นั่งเป็นนะ นั่งตรงนี้ข้างล่างเนี่ยน้องนั่งไม่เป็นนะก่อนเออนี่ดูพี่กรณ์นี่พี่กรณ์เก่งนะ ไหนล่ะ
นั่งบน
อ้าวนั่งบนนี่แล้วน้องจะนั่งตรงไหนอ่ะน้องนั่งตรงนี้อ่ะน้องนั่งนี่นี่ดูพี่นี่ นี่ดูพี่ไม่ร้อง
ไม่ร้องลูกไม่ร้องพี่ยังไม่ร้องเลย
นี่ บอกน้องสิบอกน้องอย่าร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 ้องงบงบ
นอนไม่อิ่ม
วิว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  ไม่ร้อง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  พุทโธ
ทำบุญ
เป่าคาถาโอม โอมเป่าคาถาให้สองคนเลยโอมเนี่ยโอมนี่เป่าคาถาให้เลยสองคน เก่งทั้งสองคนเลยเนี่ย พนมมือก่อน อาถ่ายรูปพนมมือก่อนด้วย อ้าวไอ้กรร้องด้วยกรร้องด้วยแง่ ไอ้กรร้องด้วยสิจะได้เหมือนกัน ตอนนี้กำลังประกวดร้องเพลงไงไอ้กรร้องประกวดร้องเพลงอ่ะแง่ แง่ นี่แม่อยู่นี่โถ่
เอามาทำบุญแล้วลูกแล้ว
เอาเอาเงินทำบุญเงินทำ
เอาเงินมาทำ